ดีพี่เข้าไป ดีพี่หนึ่งเข้าไปอย่าอย่าถอยเข้าไปเลยมันเล็กกว่าเยอะเข้าไปพี่ ดีเข้าไปเข้าไปดีดี ดีพี่หนึ่งออกหนึ่งสองเราก็ตั้งการหนึ่งสองออกไปเออดีดีดีออกศูนย์ เดินพี่ เดินเข้าไป ดีพี่ดี ดีเข้าท้องหนึ่งดีพี่หนึ่งเข้าไป ดีพี่ออกล่างขึ้นบนพี่เออดีโดนแล้วต้องเพิ่มพี่เพิ่ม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 ทำไงตั้งการ ให้การออกเดี๋ยวมันเพิ่มเยอะ
โดน โดนโดนโดน
สอนเออดี ดีวางใช้โครงเปิดการเรานำเกินไปใช่หัวก้มหน่อยชกพี่ซ้ายขวาก็ได้ อัปคัดอัปคัดอัปคัดดีดีดี ฮุกเราอัปคัดฮุกเราอัปคัดพี่หนึ่ง การห่างตัวเอาการอีกตัวหน่อย ฮุกฮุกเออดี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 ห่างมันออกดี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 ระวังเงยระวังเงยตั้งการไว้ดีดี
นี่
อย่าลงที่คอนกรีตเลยนะอันตราย
โดน ตุ้มตุ้ม
เออดี พอ สุดยอดพี่สุดยอด โอ้ทำงี้พี่หนึ่ง เห็นไหม